สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะพามาดูอะไรสักหน่อยนะคะ เราเป็นแม่ค้าเนาะ ขายของ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเครื่องคิดเลข เนี่ย มันเป็นร้านชำธรรมดาเนาะ เครื่องคิดเลขมีความสำคัญ ไปเจอสินค้าตัวนี้มา เนี่ยสองหน้าค่ะ พอลูกค้าอยู่ฝั่งตรงข้ามก็สามารถเห็นได้ อันนี้อยู่ฝั่งเรา อยู่ฝั่งเราเนาะ อยู่ฝั่งหน้าแม่ค้า อันนี้อยู่ฝั่งหน้าลูกค้า อันนี้ใช้ ถ่าน 2A 3ก้อน เดี๋ยวทดลอง ใช้ง่ายค่ะ ถ้าใครอยากหาซื้อมีขายเนาะ ในแอป Shopee มีหลายยี่ห้อเลย เข้าไปเลือกเลยนะคะ ไปเลือกเลย เดี๋ยวนี้เขาทำมาหลายเวอร์ชัน เนี่ย อันนี้ ราคาไม่แพงด้วยนะ เดี๋ยว อันนี้เราจะใช้อยู่แต่ก่อน คือตัวเลขตรงเลข3มันกดไม่ลงนะ คือเราใช้มาระยะหนึ่งแล้วล่ะ นานละเป็นปีละ ทีนี้เราจะเปลี่ยนใช้แบบนี้ดีกว่า ไปเห็นมาน่าสนใจดี อันนี้ตรวจธนบัตรด้วย เห็นไหม ตรวจ money นี่ money เนาะเขาจะเขียนว่า money ตรวจธนบัตร ว่าปลอมไม่ปลอม เนี่ยนะ ทดสอบ ก่อนใส่ถ่านแล้ว 100 คูณ 2 เท่ากับ โอเค 200 ทีนี้หันมาหน้านี้ มันก็ขึ้น 200 คือลูกค้าอยู่ฝั่งตรงข้าม เวลาเราคิดราคาของอ่ะ ก็เห็นเลย มันดีเนาะ มันราคาประหยัดดีค่ะ เข้าถึงง่าย100 กว่าบาทเอง เนี่ย ช็อปได้เลยนะคะ ใน Shopee ค่ะ มีหลายยี่ห้อ เลือกเลยค่ะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ